นะครับ รุจเจริญเบิกฟ้าครับ เบาๆลูกเบาๆ ติดเรียบร้อยครับติดเรียบร้อย ใส่หัวเป็นตัวหมุนนะครับ เปิดเบาๆครับเปิดเบาๆ หมุนอยู่เรื่อยๆนะครับหมุนอยู่เรื่อยๆ โค้ง โค้งแล้วนะครับโค้งแล้วอวยหัว ตามมา ปาดว่านอนนิ่งเลย ตามมาตามได้ตามเอา ตามตามพอตามตาม ตามตามลงมา ใต้เมฆดำหน่อยนึง เมฆขาว ไปไหม เป๊ะ